In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt. I reassured that every day my love is strong and gently.
และท่านผู้ชมครับ เราเดินกันต่อมาเรื่อยๆนะฮะตรงนี้ครับ ว้าวช่างสุดยอดไปเลยนะฮะด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำนะครับนะครับ ด้านขวามือจะเป็นกระจกนะฮะ ให้ตายสิจอร์จมันยอดมากเลยอะ
ข้างหลังเป็นพระ
นิมนต์ครับหลวงพี่หลวงพี่อยู่ที่นี่นานหรือยัง
จริงไหมครับผู้การครับที่ว่าชอบเด็กป .6 ครับ
เป็นเรื่องละไม่จริงครับ ข่าวไปครับ อันนี้ผมยืนยันได้
นี่เขาในป .4
ระหว่างนิโกกับอนาคอนดาชอบอะไรครับ
ชอบ ไม่ชอบเลยครับ ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบลิโก
เนี่ย
เอาเดินต่อครับต่อไปต่อ ไปต่อไปไปครับไป
จะไป
ใกล้ไปกัน
มาครับ ผมจากสำนักข่าว ลูดองลองดูนะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมา
สอบถาม
กับชื่อดังครับวันนี้เป็นรอบสื่อ
รอบสื่อเอาไปครับไป
ของหนังชื่อเรื่องว่าจดหมายถึงดินครับ
โอเคครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตสัมภาษณ์ขออนุญาตสัมภาษณ์ขออนุญาตสัมภาษณ์
ไม่ได้ครับ
เอ้ยโทษครับโทษครับโทษครับเฮ้ยคือ
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับไม่ได้
In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt. I reassured that every day my love is strong.